Seen the beauty through the
เอ๊
เดินโคตรช้าเลย ใครก็ได้มายิงเนเน่ที
อย่าฆ่าอย่าให้พี่ไอที่โปรดได้โปรดอย่าให้พี่ไอ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ใครเป็นใครเป็นมือปืนในตอนนี้ใครเป็น sheriff
อุ้ย
ฮัลโหล เอาเนี่ยยังยีตายเหรอ เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยเอาเอจีสอง
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายที่เป็นคนไทยอ่ะ
สองนั่นน่ะ
ที่พิมพ์ตอบกลับกับ
อ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมชื่อเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แล้วเขาเล่นอีกรหัสเหรอเนี่ย
อู้
ไม่ได้ใช่อ้า
อู้
โอ้โห
อ้า เดี๋ยวโปรจะทำร้ายกันเลย
เจนี่เราสงสารตัวเธอยังเลย เดินโคตรช้า
สงสารมากเวลาใกล้หมดแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ แอล เอ ดี หนึ่งกำลังส่องดูอยู่นะว่าอยู่ไหน
โอ้ฟัก
เอาไป
ใครเป็นมือปืนแล้วปืนมันอยู่ไหนวะ
ปืนแอบอยู่ ปืนแอบอยู่
มันนี่ไงฆ่ามันฆ่ามันนี่ฆ่ามัน
ไม่ปืนปืนแอบอยู่
อยู่ไหนล่ะ
ไม่มีปืนถือคะ
แอบอยู่กับไปเข้า อยู่ห้องใต้ดิน
อะไร
ขอบคุณที่บอกขอบคุณที่บอกเน่เน่ขอบคุณที่บอกเน่เน่
เอ้าก็ปืนจะได้ เพราะปืนมันยืนนิ่งไง
หมดเวลาแล้ว
ชนะ
ชนะชนะทูไอดี ไม่มีใครดูไอดีพี่เลยเหรอ
น่ะคนนั้นแหละเป็น ยืนนิ่งแบบ กริบ
ลีเน่
โอ้ ชนะ
กิมมี่กิมมี่ I'm sorry ดอลลี่มี่
โอเคเดี๋ยวฉันมานะ
ไม่ได้ โอเค
บ๊ายบาย
บาย ไปไหนอ่ะ
ไปซื้อกับข้าว
โอเค อุ้ยแมงมุม นี่นี่แมงมุม นี่นี่แมงมุม
อะไร
แมงมุมมันขึ้นบ้านเรา
เราจะไม่ไปบ้านเถอะ
ไปไล่มันไปแล้ว ไปไหนไม่รู้
ว่าเป็น innocent สองไอดีเลย
เต
เอาไอดีไปซ่อนก่อน
โอ้อย่าเลย
ทำไมไม่ได้เชิญ อ้าวนี่นี่
เชอ
เออ
ริฟ
อะไร
อย่าตามมานะเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
เราเป็น sheriff โอเค โอเคเลย
ยังไม่ไปเหรอหมกจะไปซื้อข้าวใช่ไหม
ไม่เข้าออกแมปไปยัง
ยัง
ยังไม่ออกน่าจะคงจะเล่นอยู่
ไม่งั้น ไม่งั้นเขาไม่งั้นก็ไม่แชร์ต้องบอกว่าเป็น sheriff หรอก
นั่นไงไปฆ่าอยู่เนี่ยยังยืนนิ่งเป็น sheriff เบอร์เราอ่ะอ้าว อ้าว ออกจาก map ไปแล้วอ่ะเอาใครเป็น sheriff ต่ออ่ะ
แต่ใครจะเป็น sheriff วะ เอาตายหมดตี้แน่เลย
ตายแล้ว
ตายหมดตี้แน่เลย
ไม่มีทางชนะแล้ว เน่เป็น
ความหวังอย่างเดียวรอเวลาหมดครับความหวังอย่างเดียวรอเวลาหมด ความหวังอย่างเดียว
เคยเป็นคนเดียว
อย่าทำตัวน่ากลัวแถวนี้
ไม่โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เน่เป็นแน่เลย ใครเป็น sheriff ไม่เข้าออกมาแล้ว
ไม่น่ามีละไม่น่ามี
อ่ะ
โทษนะเรนนี่แต่เราต้องทำ
เน่เน่ เน่เน่เป็น murder
ให้เราเป็น murder เหรอ
เออ เธอฆ่าตัวเองอ่ะ
อ้าว ไม่ได้เลย
เอ้า ใครตายอ่ะ
ฆ่าไม่ได้แต่เคยจะเคยฆ่าไปแล้วครั้งหนึ่ง ล้างบาปล้างบาป
ใครตาย
น่าทำไมอ่ะไปเข้าหาย ไม่ต้องนี่นี่ฉันเห็น จะปามีดเราเหรอฆ่าเลย
เอ๊ะมีใครอีกไหมนะหาก่อน
เดี๋ยวบอกว่ามันเอาเอดีหาอยู่นั่นน่ะ
อยู่ชั้นล่างไหมอยู่ชั้นล่างทั้งหมดเลย
ใช่ครับชั้นล่างทั้งหมดเลย
มีมีสองคนอยู่ชั้นบน
เดี๋ยว คนเดียวกันไหมอีกสองคนนี่มันคนเดียวกันไหม สองคนนี่มัน
พี่อยู่แอบกับตัวตัวเอง
สองคนนี่มันคนเดียวกันไหมฮัลโหล
ตอนนี้มีคนหนึ่งหยุดอีกคนหนึ่งเดิน เดี๋ยวนี้มาลงมาข้างล่างแล้ว
ขอบคุณที่บอก
เดี๋ยวนี้ค่ะ
กะให้คนที่ไม่ตายมาดีเลยสวย มีตัวบอก
เดินตามสิ
มีตัวบอกทิศแล้วมีตัวบอกทางแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ชั้นล่างนั่นแหละตรงโรงหนังโรงหนัง
ไม่ใช่มันอยู่ข้างบน
โอ้โห
เอาเหรอ
โอ้เที่ยวเที่ยว
มีอีกตัวนึงอยู่โรงหนังนะ
ไม่เหลือแค่สองคนอีกคนไม่เหลือแล้ว
ตรงหนักใจหรอกถามหน่อย
ไม่มีปืน
ไม่หนักใจว่าฆ่าไม่ได้
ไม่มีปืนอ่ะ เล่นได้เปรียบเลยอ่ะ
ได้เปรียบอ่ะแล้วมีสองไอดีนะมีสองไอดีนะ
ลื่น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 
ทำไมไม่ลงมา
เจอคนลื่น
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
ไม่นะเน่เน่ เน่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 
อย่า หมดเวลา
เน่เน่
ชนะแล้วหมดเวลาแล้ว
เน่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 อ่านแชทกลุ่ม
หมดเวลา
กลุ่มห้องเราอ่ะ
ห้อง
ห้อง ห้องเด็กลีนอ่ะ
โอเค ได้เลย
โอ้โหไม่นะ
เราเป็นเชิญ ทำไมหรอ
ไม่ไม่ในกลุ่มห้องที่มีข้าวฟางอ่ะ ที่มีทุกคนอ่ะ
น่ะ ทำไม
ที่ตั้งปกเป็นเซนเซนครูอ่ะที่ตั้งปกเป็นเซนครูอ่ะ
ฮะ ไหนวะ คนไหนเซ็ตคุย
วายวายวาย
ไม่อ่านนะ
อ่านอยู่เนี่ย
อ่ะโทษที
มันมาอยู่ตรงไหนเราเล่นอยู่สองเครื่องเดี๋ยว
เนนี่อ่านแล้วใช่ไหม โอ้ไม่นะฉันไปเซเว่นนั้นมา
มีคนติดโควิดเหรอ
ใช่ หมู่บ้านเธออะ เซเว่นหน้าหมู่บ้านแล้วฉันก็เคยไปที่นั่นประมาณสิบร้อยล้านรอบ เซเว่นนั้นอะ
ใช่ใช่
ปิดแน่หมดแล้ว
ไม่ ปะกอนก็ไป
ไม่ไว้ใจยินนี่
โชกุนะ
ไม่ไว้ใจนี่
แต่น่าจะเลื่อนนัดนะ อุ้ยใครเป็น
ผู้หญิงผู้หญิงแบบม่วงใส่หมวกผมยาวนะผมผมยาว
ไม่ไว้ใจนี่มากเลย
แกไปชอบเป็นตัวได้เจ๊
อ๋อยิงผิดยิงผิด เฮือกเฮือกเฮือก
เป็น sheriff อะ
คนน่าตายเฮือก
วันนั้นไม่แม่นเลยอะ
ก็ก็เขาอยู่ไม่
โคตรเยะไม่น่ารอดนะ
เขาอยู่ไหนเหอะ
ได้ไหมนะ
นั่นไงอยู่ข้างหน้าพี่อะ
นี่นี่
นั่นไงเก็บปืนไปเก็บ ยิงยิง
ยิงไม่กลับเก็บไม่ได้เอื้อ
เก็บไม่โดน เก็บไม่โดน มาอย่างเท่แต่เก็บไม่โดน
มันร้อนมันร้อนมันเก็บ
โอ้เอ้ย
ยังเหลืออีกทีหนึ่ง
ตายข้างๆตาย
ดีจ้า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  ลามันบังคับยาก
มาเข้ามา จนมุมจนมุมแม่
มันบังคับยากจังวะมันมีอันนี้มาบังอ่ะ
อะไรนะเนี่ย
นะจ้า
มันมีอันนี้บังมันบังคับยาก
อ๋อ เอาเอาเอา
ไม่อ่านหนังสือเลย
เอาว่า
You careful. I'll be careful with you. Careful.